ปีกที่ลืมบิน บางครั้งความสะดวกสบายคือ อันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี่คือเรื่องราวของเกาะ ที่ซึ่งแร้งมีทุกอย่างยกเว้น สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่งฝูงแร้งบินข้าม มหาสมุทรและมาลงจอดบนเกาะที่สวยงาม มันสงบเขียวขจีและเต็มไปด้วยอาหาร ปลากบและสัตว์ทะเลตัวเล็กๆที่ดีที่สุดคือไม่มีนักล่า นี่คือสวรรค์แร้งหนุ่มตัวหนึ่งกล่าว ไม่มีการล่าไม่มีการบินมีเพียงอาหารและ พักผ่อนอยู่ด้วยกันตลอดไป พวกมัน เห็นด้วย พวกมันค่อยๆหยุดบินปีกของพวกมัน อ่อนแอลงกรงเล็บของพวกมันทื่อลง ชีวิตกลายเป็นความเกียจคร้านง่ายดายและเต็มไปด้วย ความสะดวกสบาย แต่แร้งแก่ตัวหนึ่งเฝ้ามองทั้งหมดนี้ อย่างเงียบๆมันได้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงและเขาก็ กังวลวันหนึ่งเขาโทรหาทุกคนและ พูดว่าที่นี่ทำให้เราอ่อนแอเรา ต้องกลับไปสู่ป่านั่นคือ ที่ซึ่งชีวิตจริงอยู่หากภัยมาถึง ไม่มีใครในพวกคุณจะหนีรอดไปได้แร้ง หนุ่มหัวเราะแกแค่ กลัวแกแล้ว เราปลอดภัยอยู่ที่นี่ทำไม ถึงต้องกลับไปทนทุกข์อีกแร้ง แกเตือนอีกครั้งปีกของแกลืม ท้องฟ้าไปแล้วกรงเล็บของแกอ่อนนุ่มจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อการทดสอบที่แท้จริงมาถึงไม่มีใคร ฟัง ดังนั้นมันจึงบินจากไปเพียงลำพัง หลายเดือนผ่านไปวันหนึ่งเรือลำหนึ่งมาถึง เกาะพวกเขาปล่อย เสือดาวจากเรือลำนั้นตอนแรกเสือดาวยังคง สงบนิ่งแต่ไม่นานพวกมันก็สังเกตเห็นแร้ง เหล่านี้บินไม่ได้อีกต่อไป จากนั้น ความน่าสะพรึงกลัวก็เริ่มต้นขึ้นแร้ง ถูกล่าและฆ่าทีละตัว พวกเขาหนีไม่พ้น และต่อสู้ไม่ได้หลังจากผ่านไปหลายเดือน แร้งแก่ก็กลับมาและ สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแตกสลายแร้งตาย อยู่ทุกหนทุกแห่งความเงียบงัน การทำลายล้าง เขาพบแร้งหนุ่มบาดเจ็บตัวหนึ่ง แทบไม่มีชีวิตเกิดอะไรขึ้นเขาถาม แร้งหนุ่มตอบคุณพูดถูก เราลืมวิธีบินวิธีต่อสู้และ พวกมันฆ่าเราเราเอาชีวิตไม่รอดฉัน หวังว่าเราจะฟังแร้งแก่ นั่งเงียบๆไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ท้องฟ้าเบื้องบนยังคงเป็นสีฟ้าแต่ปีก ที่เคยครองมันไว้ตอนนี้กลับนิ่งสงบ บางครั้งเขตปลอดภัยในชีวิต ก็กลายเป็นกับดักเงียบงันที่เราค่อยๆสูญเสียความแข็งแกร่งทักษะและความกล้าหาญ ตราบใดที่เรายังเผชิญกับความไม่สบายใจ ความท้าทายและการต่อสู้ เราก็ยังคง เข้มแข็งจากภายในแต่ทันทีที่เรา เลือกแต่ความสะดวกสบายเราก็เริ่ม ห่างเหินจากความจริงของชีวิตและเมื่อ ปัญหาเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเราก็พบว่า ตัวเราเองไม่ได้เตรียมตัวไม่สามารถต่อสู้หรือ แม้กระทั่งบินได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงสำคัญที่จะต้อง ผลักดันตัวเองให้เผชิญกับความท้าทาย อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ในทุกสถานการณ์ ที่ชีวิตมอบให้ หากเรื่องราวนี้สะเตือนใจ คุณลองใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองดูเรา ติดอยู่ในเขตปลอดภัยมากเกินไปโดยที่ ไม่รู้ตัวหรือไม่ หากเรื่องนี้ทำให้คุณคิดก็ กดถูกใจแบ่งปันกับคนที่ต้องการ ขอบคุณและขอพระเจ้าอวยพรอ ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงามและสุขภาพที่ดี และมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล